你好สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การออกเสียงนะคะ ผ่านสื่อการเรียนรู้ภาษาจีนกลางชุด การออกเสียงพยัญชนะชื่อ ชื่อ ซึ่งเป็นพยัญชนะเสียงเสียดแทรกม้วนลิ้นไม่ก้อง ในสื่อการเรียนรู้ชุดการออกเสียงพยัญชนะชื่อชุดนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนรู้กระบวนการการออกเสียงพยัญชนะชื่อ ซึ่งเสียงนี้ไม่มีในระบบเสียงภาษาไทย แล้วผู้เรียนชาวไทยเองก็มักจะออกเสียงนี้ผิด โดยการนำซอโซ่ไปแทน หลังจากเรียนรู้กระบวนการการออกเสียงพยัญชนะชื่อในภาษาจีนกลางแล้ว เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างพยัญชนะเสียงชื่อในภาษาจีนกลางกับซอโซ่ในภาษาไทยกันนะคะ และในลำดับสุดท้ายเราจะมาฝึกฝนการออกเสียงพยัญชนะชื่อผ่านคำศัพท์และประโยคตัวอย่างกันนะคะ เรามาเรียนรู้กระบวนการการเกิดเสียงชื่อในภาษาจีนกลางกันเลยนะคะ เสียงชื่อเป็นพยัญชนะเสียงเสียดแทรกม้วนลิ้นไม่ก้อง เพดานอ่อนจะติดกับผนังคอ ปลายลิ้นเราจะงอและเคลื่อนเข้ามาใกล้บริเวณหลังปุ่มเหงือกในระยะที่มีช่องว่างเล็กๆนะคะ ขณะออกเสียงกระแสลมจะผันผวน ลมเนี่ยจะแทรกออกมาทางช่องว่างนั่นเอง และทิศทางของลมจะออกมาทางช่องปากแนวกลางเหนือลิ้น เสียงนี้เป็นเสียงไม่ก้อง ดังนั้นเส้นเสียงไม่สั่นนะคะ ลองออกเสียงด้วยกันนะคะ ชื่อ อีกครั้งนะคะ ชื่อ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างการออกเสียงชื่อในภาษาจีนและเสียงซอโซ่ในภาษาไทยนะคะ เสียงชื่อในภาษาจีนกับเสียงซอโซ่ในภาษาไทยจัดเป็นเสียงเสียดแทรกทั้งคู่ ดังนั้นฐานกรในการออกเสียงของเราก็จะเคลื่อนเข้ามาใกล้กัน โดยที่มีระยะห่างที่เกิดช่องว่างเล็กๆ ให้กระแสลมนั้นพุ่งออกมาได้ สำหรับส่วนที่แตกต่างกันนั้นก็คือฐานกร ตำแหน่งของฐานกรนั่นเองนะคะ ลองสังเกตที่ภาพนะคะ ดูที่ปลายลิ้นเป็นหลัก สังเกตจากภาพทางด้านซ้ายนะคะ เสียงชื่อในภาษาจีนเป็นเสียงที่ปลายลิ้นของเราจะงอหรือว่าม้วนขึ้นนั่นเอง แล้วก็เคลื่อนไปใกล้ๆบริเวณระหว่างปุ่มเหงือกกับเพดานแข็ง หรือเราอาจจะเรียกว่าบริเวณหลังปุ่มเหงือกก็ได้นะคะ แต่สำหรับภาพทางด้านขวาซึ่งเป็นซอโซ่ในภาษาไทยนั้น ปลายลิ้นของเราจะเคลื่อนไปใกล้ที่ปุ่มเหงือกนะคะ โดยไม่มีการงอลิ้น เพราะฉะนั้นสองเสียงนี้ต่างกันที่ลักษณะของลิ้นนะคะ ซึ่งภาษาจีนจะออกเสียง ชื่อ ชื่อ เราต้องงอลิ้นเล็กน้อยนะคะ แต่สำหรับซอโซ่ในภาษาไทยนั้น ไม่มีการงอลิ้นค่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะมาฝึกออกเสียงพยัญชนะชื่อ ที่อยู่ในคำศัพท์ต่างๆนะคะ เรามาเริ่มจากคำแรกกันเลยค่ะ ชื่อ ชัน ชัน ซึ่งหมายถึงภูเขานะคะ คำต่อไปนะคะ ช่วง ช่วง ซึ่งหมายถึงแม่คะนิ้ง และอีกคำหนึ่งนะคะ 十十หมายถึงเลขสิบค่ะ ลองออกเสียงไปด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ 山山双双十十ต่อไปนี้เรามาฝึกออกเสียงในระดับประโยคกันนะคะ เริ่มจากประโยคแรก我是泰国人我是泰国人ประโยคที่สองนะคะ他是老师他是老师ประโยคที่สามค่ะ这是什么书？这是什么书？มาดูตัวอย่างประโยคกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยคแรก我是泰国人我是泰国人ในประโยคนี้มีพยางค์ที่ออกเสียงชื่อเป็นพยัญชนะต้นก็คือคำว่าชื่อ นะคะ เป็นตัวสีเหลืองชื่อ ซึ่งคำว่าชื่อ หมายถึงเป็น นะคะ我是泰国人หมายความว่าฉันเป็นคนไทย ลองออกเสียงตามนะคะ我是我是泰国人泰国人我是泰国人我是泰国人ประโยคต่อมาค่ะ他是老师ในประโยคนี้มีเสียงพยัญชนะชื่ออยู่สองที่นะคะ ที่แรกก็คือคำว่าชื่อเหมือนประโยคที่แล้วเลย อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ในคำว่าเหล่าชื่อ เหล่าชื่อซึ่งคำว่าเหล่าชื่อหมายถึงอาจารย์หรือว่าครูนั่นเองนะคะ 他是老师หมายความว่า เขาคืออาจารย์ ออกเสียงอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ 他是老师他是老师ประโยคสุดท้ายแล้วค่ะ ประโยคนี้คือ这是什么书这是什么书ในประโยคนี้มีพยางค์ที่ออกเสียงพยัญชนะชื่อก็คือคำแรกเป็นคำว่าชื่อนะคะที่แปลว่าคือ ต่อมาเป็นคำว่า什么什么ที่แปลว่าอะไรนะคะคำสุดท้ายคือชูชูซึ่งหมายถึงหนังสือ ประโยคนี้พอประกอบกันแล้วเป็น这是什么书这是什么书หมายความว่า นี่คือหนังสืออะไร ออกเสียงตามหลอชื่อนะคะ这是什么书这是什么书สื่อการเรียนรู้เรื่องการออกเสียงพยัญชนะชื่อชุดนี้ก็จบลงแล้วนะคะ คุณสามารถไปฝึกฝนเพิ่มเติมโดยคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างที่แฟนเพจเสียงในภาษาจีนนะคะ